เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าของวันนี้ เพื่อฟุตบอลไทยเนวินเตรียมส่ง 4 แข้งบุรีรัมย์ชุบตัวซ้อมกับทางซัปโปโรนะ เอาละนะครับผมเมื่อประธานสโมสรบุรีรัมย์เตรียมจะส่ง 4 แข้งของทีมลุยซ้อมกับทางคอนเซซัปโปโรเชื่อมั่นว่าจะส่งผลดีกับทางทีมชาติไทยอย่างแน่นอนในครั้งนี้ โดยการนี้ความเคลื่อนไหวฟุตบอลไทยลีกในรายการ 2022 หลังผ่านไป 2 นัด บุรีรัมย์เก็บชัยรวดด้วยการบุกชนะนครราชสีมาไป 2-1 และเปิดบ้านชนะสุโขทัย FC ไป 6-1 ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงนะ อย่างไรก็ตามในงานเปิดตัวผู้สนับสนุนบุรีรัมย์ในรายการ 2022 เนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ก็กล่าวนะว่างานนี้จะมี 8 เยาวชนที่ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ซึ่งเป็นแข้งจากอะคาเดมี่ได้แก่พัฒน์สร้อยมาลัยธีรพัฒน์เปลืองนาธนาดลขาวสะอาดภูมิวประพลวรรณบุตรธนิตสอนไพบูลย์กิจเจริญพงศกรหานรัตนะธวัชชัยอินทประโคนและก็เสกสรรปราตีโดยจะมี 4 คนที่จะส่งไปร่วมฝึกซ้อมกับทีมคอนเซซัปโปโรที่ประเทศญี่ปุ่นช่วงเดือนกันยายนนี้เพื่อที่จะกลับมาเล่นให้กับทางบุรีรัมย์และเป็นอนาคตของประเทศไทยกันต่อไป สำหรับก่อนหน้านี้บุรีรัมย์นะฮะได้ส่งสุภโชคสารชาติไปค้าแข่งกับทางคอนเซซัปโปโรด้วยสัญญายืมตัวเบื้องต้น 6 เดือนสู้ศึกเจลีก 2022 เลกที่ 2 ในปัจจุบันซึ่งเจ้าเช็คลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น 3 นัดฐานะตัวสำรองทำแอสซิสต์ไป 1 แอสซิสต์และล่าสุดกับการส่งสุภชัยใจเด็ดรัตนากรใหม่คามิและก็สุพนัทเหมือนตาไปฝึกซ้อมที่เลสเตอร์ซิตี้ทำให้เห็นนะว่าฟอร์มพัฒนาอย่างก้าวกระโดดโดยเฉพาะฟอร์มของเจ้าอาร์มที่ยิงไปแล้วทั้งสิ้น 4 ประตูจากทั้งหมด 2 นัดนำเป็นดาวซัลโวไทยลีกอยู่ณเวลานี้นั่นครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะเด็กปั้นใหม่ของป๋าเนวินก็เกิดขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้คนไทยแฮปปี้กันทั่วนั่นครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ 3 ทีมประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยทะลุเข้าสู่รอบ 8 ทีมศึก ACL นะ โดยประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทยนะฮะมีเพียงแค่ 3 ทีมเท่านั้นที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย AFC Champions League ฟุตบอลถ้วยใหญ่ของเอเชียได้ซึ่ง BG ปทุมกลายเป็นทีมล่าสุดที่สามารถทำได้ในเวลานี้โดยก่อนหน้านี้นั้นก็จะมี 2 ทีมที่ทำได้คือ BEC เทโรศาสนะหรือสโมสรโปลิศเทโร FC ในปัจจุบันพวกเขาสามารถผ่านเข้าไปเล่นถึงรอบรองชนะเลิศเมื่อปี 2002 ก่อนจะพ่ายกับทางอันไอ ทีมทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปอย่างน่าเสียดายด้วยสกอร์รวม 1-2 ในครั้งนี้ ส่วนทาง BEC เทโรศาสนากลายเป็นสโมสรไทยในหน้าประวัติศาสตร์ที่คว้ารองแชมป์ไปครองนะ และก็อีกหนึ่งทีมคือบุรีรัมย์ ที่สามารถผ่านเข้าไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายเมื่อ 2013 ก่อนจะไปพ่ายกับทาง RS เตเกาทีมจากอิหร่านไป 1-3 ในครั้งนี้ วันนี้ BG ปทุมนะฮะจะจารึกประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ได้หรือไม่ ซึ่ง BG ปทุมจะเจอกับทางอุราวะเรดไดมอนด์ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาณ สนามไซตามะสเตเดียม ประเทศญี่ปุ่น ถ่ายทอดสดทางช่อง Eleven Sport ในช่วงเย็นวันนี้ ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โค้ชอุราวะยอมรับตามตรงช็อตนี้ของบีที่ต้องระวังนะ โดยกันที่ทางบริคาโด โรดริเกสกุนซือใหญ่แห่งทัพปีศาจแห่งเอเชีย อุราวะเรดไดมอนด์เปิดใจยอมรับตามตรงนะฮะถึงกองหน้าหมายเลข 99 ของ BG ปทุมที่ทีมอุราวะเรดไดมอนด์จะต้องเตรียมรับมือ ไม่ใช่ว่าเขาจะมีทีเด็ดจากลูกโหม่งเท่านั้น แต่เขายังมีทีเด็ดจากจังหวะยิงไกล โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่อิกซานฟันดี้ยิงประตูคิชชีเอสซีในจังหวะนั้นนะผมเป็นว่างานนี้สับไกลนะฮะนอกหัวกะโหลก ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว และก็ยิงปั่นโค้งเสียบเสาพอดิบพอดี ลูกแบบนี้น่ากลัวจริงๆครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร อาจจะเป็นชุดนี้ที่ทำลายประวัติศาสตร์หน้าใหม่ก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ แมตช์ชี้ชะตา 2 คู่วันนี้ AFC Champions League 2022 รอบ 8 ทีมสุดท้าย โดยศึกฟุตบอล AFC Champions League 2022 รอบ 8 ทีมสุดท้าย ลงสนาม 2 คู่วันนี้ ในวันที่ 2 สิงหาคม ถ่ายทอดสดทางช่อง Eleven Sport โดยคู่แรกทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่นวิสเซลโกเบพบกับทางชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ ทีมดีกรีแชมป์เอเชียจากเกาหลีใต้ เวลา 14 นาฬิกาส่วนคู่ที่ 2 ทีมตัวแทนจากประเทศไทย BG ปทุม จะพบกับทางอุราวะเรดไดมอนด์ทีมแกร่งเจลีกญี่ปุ่น ซึ่งลงสนามที่สนามไซตามะสเตเดียม รังเหย้าของตนเอง เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยเช่นเดียวกันครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร อย่าลืมไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะครับ BG ปทุมสู้ๆนะจ๊ะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ รีวิวไทยลีกวีคที่ 2 ในครั้งนี้ โดยผ่านไปแล้วถึง 2 เกมสำหรับไทยลีก 1 ในฤดูกาล 2022 หรือไทยลีกครั้งที่ 26 โดยมีแค่ BG ปทุมรองแชมป์เก่าเท่านั้นที่ยังไม่ได้ลงเล่นเนื่องจากติดภารกิจ ACL ผลงานแต่ละทีมนัดที่ 2 ซึ่งเป็นวีคของทีมเยือนนั้นเป็นอย่างไรไปย้อนดูกันอีกครั้ง โดยเริ่มจากเกมวันศุกร์ที่ผ่านมาบุรีรัมย์นะฮะแชมป์เก่าฮอตอีกครั้ง นัดนี้เปิดบ้านยำใหญ่สุโขทัยไป 6-1 ได้จากการซัดคนละ 2 เม็ดของทางสุภชัยใจเด็ด แฟรงค์คาสตาเนดา โกรันคาซิส เดโก้บาบันดาส่วนสุโขทัยได้ศิลาศรีกำปังซัดกู้หน้าไม่แพ้แบบกินไข่ต้มเลยนะฮะ ส่วนเสาร์ที่ 20 นั้นเตะกัน 2 คู่ก็จะเป็นหนองบัวพิษนั้นแพ้รวด 2 เกมตอนนี้พังคาบ้านให้กับทางทรูแบงคอกไป 0-1 แข้งเทพได้ประตูโทนจากทางแฮร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสส่วนฉลามชลชลบุรี FC เปิดซีซั่นด้วย 3 แต้มเมื่อบุกไปชนะโปลิศเทโร FC ที่แพ้ 2 นัดติดไป 2-0 จากไอแซคฮอนนี่ทำเข้าเองในช่วงนาทีที่ 33 และก็สุขสันต์บุญตานาทีที่ 45 ในครั้งนี้ ส่วนเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันที่ 11 สิงหาคมที่ดวลกัน 4 คู่นั้นไม่มีเจ้าบ้านทีมไหนชนะเริ่มจากทางพีทีประจวบโดนทีเด็ดเอกราชหานผานิชยกิจซัดประตูโทนผานครราชสีมาชนะนัดแรกบุกไปชนะได้ 1-0 ส่วนทางฝากฝั่งของทางเมืองทองนั้นยังต้องรอชัยชนะนัดแรกต่อไปแต่ก็ยังดีที่เกมนี้ไม่แพ้ได้เล่นในถิ่นของตนเองเจอน้องใหม่อย่างลำปางต้องไล่ตามตีเสมอ2หนก่อนแชร์แต้มได้ 2-2 ขณะที่เกมนี้รถม้ามรกตต้องเล่น 10 คนตั้งแต่ทดเจ็บครึ่งแรกหลังทางอันเดรคูตินโญ่โดนใบแดงจากการไปทำฟาวล์ใส่นักเตะซาดอร์มีซาเยฟในครั้งนั้น แต่ลำปางบุกนำไป2หนจากทางชาวินธีระวัฒน์ศรีที่ซัดไป2นัดติดนะฮะแล้วก็วุฒิชัยมารมส่วนกิเลนพยองได้จากทางวริเทพป้อมพันธ์อดิศักดิ์ไกรสอน ส่วนลำพูนน้องใหม่ดีกรีแชมป์ไทยลีก2ก็ยังชนะไม่เป็นต่อไปนัดนี้เล่นในถิ่นศึกดาร์บี้แมตช์เมืองเหนือโดนลีโอเชียงรายที่ชนะ2นัดติดบุกไปชนะได้ 1-0 จากคิมจีมิน เช่นเดียวกับทางราชบุรีก็ชนะ2นัดติดนะฮะเมื่อบุกไปชนะขอนแก่นยูไนเต็ดที่แพ้ไป2นัดติดไป 2-0 จากแดเรและก็สิทธิโชคกันหนูโดยสัปดาห์นี้มีนักเตะกันอีกเพิ่มเติมนะผมรอลุ้นกันผลงานแต่ละทีมกันได้เลยว่าจะเป็นเช่นไรนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรศึกไทยลีกเริ่มต้นบู๊กันแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มิตซูบิชิมอเตอร์ประกาศเป็นผู้สนับสนุนหลักของเมืองทองอย่างเป็นทางการนะ โดยบริษัทมิตซูบิชิประเทศไทยจำกัดหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของประเทศไทยประกาศเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลเมืองทองครั้งแรกในงานแถลงข่าวซึ่งจัดขึ้นณธันเดอร์โดมเมืองทองธานีโดยในการสนับสนุนในครั้งนี้โลโก้ของมิตซูบิชิมอเตอร์จะปรากฏอยู่บนเสื้อฟุตบอลของสโมสรในรายการนี้พร้อมกับการจัดกิจกรรมทางการตลาดภายใต้ความร่วมมือกันระหว่าง2พันธมิตรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อยกระดับความสัมพันธ์กับลูกค้ารถยนต์มิตซูบิชิเพื่อการมีส่วนร่วมกับคนรุ่นใหม่พร้อมผลักดันศักยภาพของฟุตบอลไทยสู่ระดับสากลในครั้งนี้ โดยมิสเตอร์อาราตะทาคาฮิชิผู้ช่วยผู้จัดการกรรมการใหญ่สายงานกลยุทธ์การตลาดบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดกล่าวนะว่าการเป็นผู้สนับสนุนสโมสรฟุตบอลเมืองทองในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ sport marketing ของบริษัทอยู่แล้วที่จะช่วยเพิ่มการรับรู้แบรนด์ของในกลุ่มคนรุ่นใหม่ผ่านการเชื่อมโยงแบรนด์เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้คนรวมไปถึงความสนใจในกีฬาฟุตบอลซึ่งเป็นหนึ่งในกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยและจากการสนับสนุนสโมสรฟุตบอลเมืองทองภายใน1ปี หลังจากนี้โลโก้ของมิตซูบิชิมอเตอร์จะปรากฏอยู่ที่เสื้อฟุตบอลของสโมสรเมืองทองรวมไปถึงการจัดกิจกรรมการสอนฟุตบอลสำหรับเยาวชนภายใต้ลายเส้นของ Academy สโมสรเมืองทองซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือทางการตลาดภายใต้การสนับสนุนเมืองทองเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้ามิตซูบิชิทั่วประเทศในครั้งนี้ ขอขอบคุณมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยที่ทำให้การสนับสนุนสโมสรของเราซึ่งการสนับสนุนในครั้งนี้ไม่เพียงแค่เอื้อประโยชน์ร่วมกันระหว่างแบรนด์กับสโมสรเท่านั้นแต่ยังส่งผลดีไปสู่ลูกค้ารถยนต์มิตซูบิชินักฟุตบอลแฟนคลับและก็อนาคตของฟุตบอลไทยไปพร้อมๆกันอีกด้วยในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ